ดูดวงชาวราศีตุลครับผมดวงอะไรของคุณเนี่ยครับขึ้นเร็วลงเร็วอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เป็นยังไงครับผมตกตำแหน่งวงล้อแห่งวัฏจักร ครับผม Wheel of For Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับดวงคุณแปลกหรือไม่ครับผมก่อนอื่นครับหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศครับผมศัตรูพังพินาศ ครับผมเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะครับพบไพรีพินาศนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับการแก้คุณไสยมนต์ดำเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับโบราณเขาว่าไว้ลองไปหาข้อมูลดูนะจ๊ะ ครับผมครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีพระเก่าสะสมเอาไว้ ครับผมโชคชะตาให้พบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารด้านซ้ายมือท่านจับที่เข่าด้านขวาเป็นสมาธิเวลาท่านดูดวงกับหมอดูเป็นยังไงหมอดูบอกว่าคุณทำแท้งมา รู้ได้ไงอาจารย์ไม่รู้ได้ไงเปิดไพ่ขึ้นมาดูมันตกตำแหน่งไพ่เพจ เด็กทำแท้งมาตามติดคุณอยู่ชื่ออะไรเอาเปิดไพ่ดูรู้อีกเหมือนเล่นผีถ้วยแก้วอ่ะท่านนะครับแต่แม่นหรือไม่แม่นกันแล้วแต่ครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าตกตำแหน่งนี้หมอท่านก็จะบอกว่าให้พบเหรียญปางสะดุ้งมารเพราะอะไรมารมันเข้ามาไม่ได้ เด็กมันเข้ามาไม่ได้ทำให้ดวงท่านโตเจอเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาต่างๆครับเราอย่าไปแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ดวงชะตาของเราจะได้ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแล้วผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า อาจารย์ทักไลน์มาแล้วผมก็บอกว่าอาจารย์ แล้วผมมีแต่กันแล้วผมไม่มีเสริมโชคลาภเสริมโชคลาภหมอซันก็จะแนะนำอันนี้นะครับพระธาตุพนมครับลองไปหาข้อมูลดูนะจ๊ะครับผมพระธาตุพนมเรียกเงินเรียกทองในตำนานเขาว่าอย่างนั้นอย่างนั้น ครับเหรียญเก่านะครับสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับผมแต่ถ้าหาหาถูกได้กว่าหมอซันก็ไปก็ไปหามาเดี๋ยวว่าเลย แต่หมอซันขายราคานี้สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งด้วย ครับผมครับโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช้ำชูปอกปากคุ้มครองรักษาทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านแปลกมาก นับขึ้น ลง ขึ้นครับผมเหมือนกับเหมือนกับคนบ้าเลยขึ้นก็เย้อาจารย์วันนี้ผมมีออเดอร์พรุ่งนี้ลงเฮ้ยตาย พรุ่งนี้ขึ้นเย้ถูกหวยอาจารย์วันนี้ลงโดนกิน ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายซ้ายขวาขวานะผมดวงแบบนี้ดีหรือไม่ดีนะคิดเอาเองนะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่เราต้องมองในแง่บวกเข้าไว้นะผมเนี่ยดวงดีไอเนี่ยดวงดีเนี่ยดวงเฮงนี่ดวงปังก็ขึ้นลงท่านก็ค่อยขึ้นก็ต้องก็น้ำขึ้นให้รีบตักไงน้ำลงท่านก็อยู่เฉยๆสิไม่มีใครหรอกที่ขึ้นไปตลอดชีวิตมันไม่มีนะผมในตำนานหรือในตำราครูบาอาจารย์หรือว่าสิงแสเขาก็บอกไว้แล้วซาสเวหลักผมก็คือ sideway sideway ถ้าเล่นหุ้นกับ sideway พอ sideway ไปเรื่อยๆเมื่อไหร่มันจะขึ้นสักทีว่าเมื่อไหร่จะรวยวะเมื่อไหร่จะเฮงวะ sideway โดนดีๆมันขึ้นเฉยเลยนะผมโดนอยู่ดีมันวิ่งขึ้นเฉยเหมือนกันครับดวงชะตาก็เช่นเดียวกันดวงชะตาของท่านโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาก็เรียกว่าโดนบีบบังคับให้อะไรให้รวยเดี๋ยวนี้เฮงเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้มีสิทธิ์เลือกหรอครับ แล้วท่านไม่รวยเป็นยังไงครับผมต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาโดนดูถูกเหยียดหยามบางคนไม่ชอบไงครับแต่ก็ใครบางคนชอบก็แค่ดูถูกมาเออ เออขับรถเก่าแล้วยังไง เออเออมีเงินป่ะไม่มี นะขี่จักรยานโคตรมีความสุข เพราะฉะนั้นบอกไว้เลยว่ากดตัวเองให้ต่ำเข้าไว้จะมีความสุขมากคำว่ารวยไม่ได้แปลว่าวัดกันที่เงินวัดที่อะไรคำว่าพอ ครับฉันพอแล้วครับพันล้านฉันไม่อยากได้แล้ว <laughs> ไม่อยากได้พันล้านเอาไปทำอะไรครับผมอย่างเก่งท่านก็กินร้อยล้านไม่มีทางหมดนะร้อยล้านอ่ะท่านจะเอาไปทำอะไรซื้อฮาเลมอ่ะพันล้านหรือว่าจุดไฟเผาไปเลยเผาไปเลยพร้อมกับเงินมันใช้ไม่หมดหรอกครับผมใช้วันละล้านเหรอพันพันล้านฉันนั่นจะเอาไปทำอะไร ครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่แค่นี้ก็พอแล้ว ครับผมแค่นี้ก็มีความสุขแล้วไปตลาดกินช้อปปิ้ง เดินนู่นกินโรตีข้าวบัดข้าวบัดกุ้ง ครับผมมีอะไรอีกครับผมปลาดุกส้มตำโอ้ยแค่นี้พอแล้วสนุกสนานแล้วชีวิต ครับผมคำว่าพอไงครับยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ครับผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคก็แปลว่าอะไรดวงเนี้ยไม่เคยแพ้ใคร แล้วผมถ้าท่านบอกว่าพอ ไอ้เนี่ยโอ้ยต้องทำหน้าทำท่าใหญ่โตว่าฉันนี่ยิ่งใหญ่ฉันรวย อันนั้นน่าสงสารยังไม่พอแต่คนคนนี้ไม่มีอะไรชีวิตพอแล้วพอเพียงสบายสบายอยู่แค่นี้พอแล้วฉันเดินเอาก็ได้ขี่จักรยานก็ได้เจออาจารย์ก็นะผมเดินด้วยกันก็ได้ <laughs> ไม่เห็นจะต้องเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย มาเดินเอาก็ได้นะครับผมขับอะไรก็ได้เดินเอาก็ได้ นะนั่งซาเล้งก็ได้นะบอก บางท่านก็นั่งซาเล้งมาแล้วนะบอกไว้ก่อนผมนั่งซาเล้งเอ้ยมันดีว่ะ นะผมไม่เห็นต้องใช้เงินนะผมให้ลงเลยยี่ให้ร้อยหนึ่งเลยลง <laughs> ขี่ไปเลย <laughs> สบายสบายนะผมเอาชีวิตให้มันมีความสุขนะผมเอาตัวเองที่แบบชีวิตไปเรื่อยๆไม่ต้องมายิ่งใหญ่อะไรนักหนาหรอก The World ส่งมอบดวงแก้วมณีดวงแก้วมณีส่งมอบมาสู่ตัวท่านแปลว่าเทวดามาส่งมอบดวงแก้วมณี แล้วผมเทวดาจะมาส่งมอบให้กับคนดีดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ดวงชะตาของท่านพระราชาถือดาบแปลว่าอะไรเอาจริงเอาจังชีวิตไม่ใช่ของเล่น นะครับผมชีวิตไม่ใช่ของเล่น หนังปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันเตรียมตัวจะเล่นงานเราครับผมในตำราว่าไงครับสิงแสอาจารย์หมอซันชอบสอนงี้หนังปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอีจะไปจากลือเลี้ยว พูดไม่ค่อยชัดสิงแสอีจะไปจากลือเลี้ยวแล้วแปลว่าอะไรอาจารย์หนังปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอ้วไม่เข้าใจ มันคืออะไรอาจารย์ มันคือความยากจนไงไอ้ตี ความยากจนอ๋อนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันคือความยากจน โอ้โห แล้วมีใครปลูกเสกนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมาด้วยนะอาจารย์เขาจะเลี้ยงความยากจนไม่ใช่อีจะเลี้ยงให้อีอุดมสมบูรณ์เอาปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมาช่วยผีช่วยผีได้ด้วยนะบอกไว้ก่อนนะ ผมนี่จริงๆนะถ้าท่านเป็นหมอดูท่านจะต้องท่านจะสนใจเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษผีเขามาช่วยคนก็ได้เอาผีโดนบันดาลให้รวยก็ได้นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเราอย่าไปแตะต้องมันเพราะว่าอะไรมันมีข้อแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับลื้ออย่าไปเสี่ยงกับนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นจิ้งจอก นะครับจิ้งจอกมันขี้ขโมยมันเจ้าเล่ห์ ครับผมเพราะฉะนั้นนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอีไปจากอ้วแล้ว ดวงชะตาของท่านก็เปิด ครับผมดวงชะตามันแปลกมากดวงอะไรของคุณเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันเล่นตามติด ครับผมดวงชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งดวงโจรครับผมโจรก็เข้ามาสิครับไม่รู้ใครจะปล้นใครกันแน่ ดวงนี้ก็เก๋าพอตัวนะครับผม The Moon มนต์เสน่ห์จานสองจานมหาเสน่ห์นะครับผมเข้ามาเมตตามหานิยมก็เข้ามาสิครับดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาแฟนฉันนะครับผมมีอำนาจโน้ย ตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาวัดกันที่ตรงนี้ ครับผมให้พิเทศด้วยบุญกุศลวาสนาท่านเป็นผู้มีบุญลงมาเกิด นะครับท่านเป็นผู้มีบุญลงมาเกิด ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นดวงนี้ต้องทำไงครับ ต้องแบ่งนิดนึงครับ หน้าอกต้องไหล่กว้างนิดนึง เอาทำปากแบะๆนิดนึง ยิ่งใหญ่ <laughs> นะครับยิ่งใหญ่ทำท่ายิ่งใหญ่ นะครับผมยิ่งใหญ่ ก็เข้ามาสิครับ นะครับผมก็เข้ามาสิครับ ครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปสนใจอะไรมาก กินข้างถนนก็ได้อะไรก็ได้เอาสนุกสนานไม่มีข้าวกินก็ต้มมันเผือกกินแทนก็ได้เอาเอาชีวิตให้มันสนุกสนานครับผมอย่าไปยึดอะไรมากมาย ครับผมเอาสบายสบายหาเงินก็หามาแล้วก็ช้อปปิ้งไปเลย ซื้อไปเลยให้หมดไปเลย โอ้ยหมอซันที่ชอบชอบแนะนำให้ใช้ให้หมดนะ หมอซันเอามันให้ซื้อหมดไปเลย ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเอาท่านเอาไปเก็บไว้ลงทุนส่วนหนึ่งก็ใช้ให้มันมันมันเอาไม่ใช่เก็บเงินเอาไว้ให้ลูกหลานใช้หมดเลยเหมือนอาโกคนหนึ่งอะอาโกคนหนึ่งหมอซันรู้จักเก็บเงินอยู่นะเก็บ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 อยู่งั้นนะเก็บอยู่งั้นนะเก็บเก็บเก็บจนมีพันล้านแสนล้านจักรวาลแล้ว สุดท้ายหมออ้วไม่ไหวแล้วอ้วป่วยแล้วอ้วยกเงินให้ลือ ลืออาโกไม่ใช้ไม่ใช้แล้วอ้วไม่มีเมื่อไม่มีแรงใช้แล้ว ยกเงินให้หมอซันเอาหมดเลยเอาไปเลย โอ้หมอซันทำไมเอาลือหามาโคตรลำบากเลยโอ้เห็นลือผัดทุกวันผัดก๋วยเตี๋ยวทุกวันเลย เหนื่อย เอาลือเก็บของลือเอาไว้อะดีแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะผมใช้ชีวิตได้มีความสุขนะจ๊ะ แล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ